คนยืนอยู่ตรงนี้พ่อโด่งเกียรติฉัตรชัยค่ะ
ครับ ไม่ยอมไปหาเราต้องมาหา
ไม่ยอมไปหาต้องมาหาเองใครที่สนใจนะเรื่องของหมัดมวยนะคะ
นี่คือ ครับ
มาติดต่อพ่อโด่งของเราได้อยู่ตรงนี้เลย สมัครตรงนี้ได้เลยนะคะ
ได้เลยนะสำหรับค่ายมวยเกียรติฉัตรชัยยิมนะครับอยู่ที่บริเวณข้างๆกับโรงเรียนเทศบาล3ครับท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะครับในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็เชิญได้สำหรับบนเวทีตอนนี้กำลังทำการไหว้ครูอยู่ครับพี่แพน
ใช่แล้วค่ะการรำไหว้ครูนะคะเป็นการไร่รำในกีฬามวยไทยเพื่อที่แสดงถึงความกตัญญูรู้คุณเคารพต่อครูมวยนะคะเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันแบบนี้มายาวนานแล้วเช่นเดียวกับหลากหลายวิชาหลากหลายแขนงที่นิยมนะคะไหว้ครูก่อนและการสวมมงคลในขณะที่การรำไร่รำไหว้ครูนี้นะคะเนื่องจากถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ค่ะนิยม ท่าทางที่นิยมในการไร่รำไหว้ครูที่เห็นนักมวยทั้งสองท่านอยู่นี้นะคะมีหลากหลายท่าที่นิยมด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นผมสีหน้าสอดสร้อยมาราหงเหินยุงฟ้อนหางพระรามแผงสอนพยัคฆ์ตามกวางเสือลากหางสาวน้อยปะแป้งลับหอกโมกขศักดิ์และกวางเหลียวหลังค่ะ
ครับ ครับผม ครับ นี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
ใช่แล้วค่ะ
การไหว้ครูเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่สวยงามครับเป็นการวอร์มร่างกายก่อนที่จะขึ้นชกจริงนะครับเพื่อลดอาการบาดเจ็บครับที่เกิดจากการต่อสู้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาไทยครับที่นำศิลปะมาบวกกับการอุ่นเครื่องร่างกายของเราเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ค่ะ และขณะนี้กรรมการของเรากำลังบอกกติกาของนักมวยทั้งคู่นะคะในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับ
มาที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้ค่ะ
เสียงระฆังดังครับในยกที่หนึ่งครับสำหรับมวยไทยลานวัฒนธรรมสร้างสุขโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ใช่ค่ะ และที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะคะเป็นนักมวยทั้งสองท่านนะคะท่านแรกฝ่ายแดงนักมวยยิ้มหวานของเรานะเฟอร์รารี่ขุนพลเมืองเก่าและฝ่ายน้ำเงินคุณพรอนันต์
ครับ
ศ.คมศรนะคะ
ครับมวยไทยคือศิลปะการต่อสู้ที่อยู่คู่ไทยเรามาช้านานครับมวยไทยได้ช่วยปกปักรักษาเอกราชของชาติเราแล้วก็สร้างชื่อเสียงครับในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยไปไกลทั่วโลกเลยครับ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับสภามวยไทยโลกและสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้ทุกวันที่ 6 กุมภาพันธ์ของทุกปีครับเป็นวันมวยไทย
ค่ะโอ้โหเป็นไงฝ่ายน้ำเงินของเราคุณพรอนันต์เมื่อสักครู่เตะตัดขาเหมือนหยอกๆกันนะยกแรกกันเนาะเหมือนดูเชิงกันไปก่อนนะคะเฟอร์รารี่ขาอ่อนบ่อยนะครับคืนนี้
เอ้
เป็นไงแข้งของเฟอร์รารี่เตะเข้าลำตัวของพรอนันต์พรอนันต์ถีบเฟอร์ราค่ะเฟอร์รารี่ล็อกไว้เตะเข้าลำตัวของพรอนันต์
ย นี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับที่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติชื่นชอบ
เป็นไง ใช่ค่ะ
เป็นศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่อีกชนิดหนึ่งของโลกครับ
ใช่ค่ะเรามาดูนี่สังเกตได้ว่านักมวยทั้งสองท่านเป็นนักมวยดาวรุ่งทั้งคู่โอ้โห้
โอ ย
เฟอร์รารี่แต่พรอนันต์ทุ่มลงพื้นนะเมื่อกี้
ไม่ต้องกลัวครับเวทีไม่พังนะ
ค่ะ เวทีไม่พัง เราแข็งแรงเพราะว่าทีมงานออร์แกไนซ์สวีทใบหวานดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
ครับมาชมกันต่อในคู่ชกยกที่หนึ่งครับ
วันนี้เราจะชกถึง3ยกด้วยกันยกละ2นาทีพัก2 นาทีนะคะ
ครับ สำหรับมวยไทยในลานวัฒนธรรมสร้างสุขโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับต้องขอขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนในการจัดมวยในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ โอ้โห หมดยกคู่ที่1กันนะคะ และที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะคะฝ่ายแดงคุณเฟอร์รารี่และฝ่ายน้ำเงินคุณพรอนันต์ค่ะ
เดี๋ยว ครับ กลับมาชมกันในยกที่สองครับ สำหรับมวยไทยลานวัฒนธรรมสร้างสุขครับ
ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนด้วยครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรท่านชาทิพย์รุจนะเสรีรวมไปถึงท่านวัฒนธรรมจังหวัดครับท่านอภินันท์มิมุสิกพงศ์
ใครอยากให้รางวัลหรือมอบของขวัญให้น้องนักมวยเราทำได้นะคะนอกจากยืนเชียร์แล้วมอบกำลังใจน้องๆเราได้เลยค่ะ
ครับ ครับและนอกจากนี้ต้องขอขอบคุณไปทางค่ายมวยเกียรติฉัตรชัยยิมด้วย
โอ้โหเป็นไง เด็กกรรมการบอกรักกันมากแยกกันสักครู่ก่อน เฟอร์รารี่ฝ่ายแดงดูเจอแล้วเตะเข้าลำตัวพรอนันต์เตะเสย
หลังจากจบจากคู่นี้ครับยังมีอีกหนึ่งคู่
ค่ะ ยังมีอีกหนึ่งคู่ค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้ในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะรับชมภาพยนตร์ครับ
ค่ะเอ๊ะคู่แรกค่ะพ่อคู่แรกนี่เขาเรียกมวยดาวรุ่งหรือเปล่าคะ น้องนักมวยดาวรุ่งทั้งคู่เลยอยู่ในค่ายของเกียรติจัดใจนะคะอย่าลืมนะใครที่สนใจชกมวยแบบนี้ติดต่อพ่อโด่งเราได้ข้างเวทีเลยนะคะเป็นไงโอ้การออกอาวุธเอ้าเมื่อกี้อยู่ๆก็ต่อยเข้าหน้านะสำหรับเฟอร์รี่
ครับ รู้สึกมุมแดงเราชกไปยิ้มไปครับพี่แบงค์
นี่แหละเขาเรียกว่านักมวยหน้าหยกนะคะ เข่าเข้าไปสำหรับมุมน้ำเงินคุณพรอนันต์ ศ.คมศร
สังเกตที่สีข้างนะครับนักมวยสองท่านสีแดงเลยครับพี่แพร
เตะ เนี่ยเวลายกตัวขึ้นแบบนี้เขาเรียกท่าอะไรนะคะพ่อ หนุมานเหินเวหาดิฉันเห็นมา3คู่แล้วที่ทำท่านี้นะ ยังไม่มีใครล้มใครได้สักที คู่ที่2นี่เป็นคู่ขวัญใจดิฉันเองนะคู่ที่2
คู่ที่สองนี่พี่แพนมีชื่อนักมวยหรือยังครับ สำหรับคู่ที่สองของเราครับเป็นคู่ชกระหว่างดาแบ้
กับชอมี
พี่แพนเชียร์ใครผมรู้เลยเนี่ย
ใช่ นี่นักมวยขวัญใจดิฉันเองนะฮะ
อันนี้เป็นนักมวยอาชีพเลยนะครับ
นักมวยอาชีพจากหลากหลายเวทีล่าสุด ไปต่อที่รังสิตแล้วได้ชัยชนะมานะคะ
หมดยกที่สองครับ
หมดยกที่
กันต่อในยกที่สาม
ยกสุดท้ายแล้วนะคะต้องขอบคุณกรรมการห้ามศึกของเราชูธงเกียรติฉัตรชัยค่ะ
เริ่มชกในยกที่สามครับเตะไปหนึ่งที
เมื่อกี้โดนเต็มๆเหมือนกันแล้วสำหรับพรนันท์เตะเข้าเฟอร์รารี่โอ้โหเป็นไง
เตะอีกหนึ่งที เอ้ ย
ยกที่3จะดูเดือดกว่าทุกๆยกนะคะ
ครับ
เพราะว่าจะออกอาวุธเพื่อเร่งทำคะแนนกันเดี๋ยวเราก็มาดูกันแหละว่าใครที่จะ มีคะแนนนำนะในยกที่3นี้นะคะ
ครับเห็นพี่เลี้ยงที่เชียร์ข้างเวทีนี่ก็เป็นนักมวยอาชีพเช่นเดียวกันครับ
นักมวยอาชีพเช่นกันนะคะ เมื่อวานเพิ่งชกอยู่ด้วยนะนักมวยหน้าหนุ่มของเรานะคะ
วันนี้มาให้กำลังใจนักมวยรุ่นน้องครับ
ใช่ค่ะ เอา เป็นไงล่ะพรอนันต์เตะ เฟอร์รารี่ยิ้มตลอดนะคะไม่ว่าจะโดนต่อยเข้าหน้าก็ยัง
โอ้ย สังเกตที่หน้าท้องพี่แทน
ค่ะ
ขึ้นสีแดงกันทีเดียว
ดิฉันคงพึ่งแต่รอบแรกอะถ้าเป็นดิฉันนะ
ครับเราน่าจะจุกไปตั้งแต่ทีแรกแล้วครับ
ใช่เพราะเนื่องจากเราสองคนชินมาหลายวิธีแล้วนะคะ
น้องๆนักมวยนะครับ
รักกันมากเอาออกกันสักหน่อยนึงชูธงกล่าว
น้องๆนักมวยนี่ก็ฝึกซ้อมกันอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติฉัตรชัย
ใช่ค่ะใครที่สนใจนะคะในเรื่องของการชกมวยอย่าลืมนะคะพ่อโด่งของเรานั่งอยู่ตรงนี้หน้าเราสองคน้โอ้โห
โอ ยล้มไปแล้วครับพี่แดน
ล้มไปสำหรับพรอนันต์ล้มไปค่ะ ดิฉันกับพริบตากับพริบเดียวพรอนันต์ล้มเลย
ครับ
นะไม่รู้เฟอร์รารี่ทำอีท่าไหนก็ไม่รู้
ห้ามกระพริบตาครับสำหรับมวยไทยของเรา
ใช่ค่ะ เอานี่ไงฉันรู้แล้วเฟอร์รารี่ล้มบ้างนะคะนี้เตะตัดขาจากพรอนันต์นะคะ เป็นไงนะเขาเรียกว่าแลกแข้งต่อแข้งหมัดต่อหมัด
สนุกสนานในทุกค่ำคืนสำหรับมวยไทยลานวัฒนธรรมสร้างสุข
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นไงนักมวยคู่เรานักมวยดาวรุ่งนะคะเรียกได้ว่าโอ้โห
เอ้ ย
การออกกติกา เอ๊ะทำไมวันนี้กรรมการห้ามมวยเราหน้าเครียดๆผิดปกตินะคุณชูธงนะ
แต่นักมวยของเรายิงหมดครับยกที่สาม
หมดยกที่3ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปพูด